ความเดิมในตอนที่แล้วกับสวนผักหันษากับรายการไม่ซื้อไม่เติมและไม่ขอแต่จิกได้ <laughs> ขโมยเพื่อนบ้านจนรวยเละ ได้เงินมาลงทุนถึงแปดสิบสองล้าน เย้แปดสิบสองล้านใช่นะครับผมผมก็เลยบอกไปว่า โทษที พี่มือมันลื่น <laughs> ลื่นก็เฮียแล้วตั้งใจจิกชัดๆและหลังจากนั้นผมก็ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากขึ้นกับคำด่าที่ตามหลังมาว่าไอ้ขี้ขโมย <laughs> อย่าไปจิกใครนะเว้ยให้ตายเถอะ มันคือวิธีการรวยทางลัดก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็จะผูกจะเจ็บกับเพื่อนบ้านของเราที่ผลไม้นั้นมันหายไป นะฮะเขาก็จะรักเรามากขึ้นและบอกว่าเออ พี่แป๊บเดียวพี่รวยกว่าผมอีกนะ <laughs> ผมไปจิกบ้างดีกว่าทุยเพิ่งหาเมื่อกี้ไม่ให้จิกฟัก What? และครั้งนี้เงินแปดสิบล้านของผมก็จะหายไปกับไข่ที่มันอยู่ด้านหน้าไอ้เจี๊ยมันอะไรวะหน้า ไข่เติมเหรอโอ้โห ผมไม่อยากจะให้เพื่อนๆนั้นเห็นราคาของมันเพราะว่ามันแพงมากๆทำให้ผมนั้นขนตูดแทบจะลุกชันกันเลยทีเดียวเจี๊ยโอ้โห ถ้ากูไปจิกผลไม้เพื่อนบ้านมาชาติไหนกูจะได้ซื้อวะเนี่ยได้ราคา ห้าสิบล้าน เจ็ดเค <laughs> ผมก็เลยพูดกับ อี พี นี้ไว้ว่าผมจะใช้เงินให้หมดไปเลยในห้าสิบ อ่าไม่ใช่ในแปดสิบล้านนี้ในการลงทุนที่จะให้ฟาร์มของผมนั้นเจริญเติบโตและก็ทำกำไรให้ผมเกินหมื่นล้านเรามาดูกันว่า มันมันจะได้ไหมนะฮะ <laughs> มันจะได้หรือเปล่า แปดสิบล้าน จะเป็นหมื่นล้านได้หรือไม่เออ มาดูกันนะฮะในตอนนี้แต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องทำการหาเขาเรียกว่าหาผลไม้ที่มันแรโคตรๆมาอยู่ในสวนของเราแต่ตอนนี้เรายังไม่มี ทำได้แต่เอาบักดี้ไปฟักนะครับผมดูสิห้าสิบล้าน มันจะขนาดไหน มันจะ โอ้โห แปดชั่วโมงโอ้โหหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux pay to win จบเรื่องเลยครับผม <laughs> แปดชั่วโมงเลยเหรอครับพี่
Five minutes later.
และเวลาก็ผ่านไปถึงแปดชั่วโมงผมได้มาฟักไข่นี่อีกครั้งและสิ่งที่ผมได้นั่นคือแมลงปอ ใช่มันคือทายาทของแมลงปอนั่นเองนะครับผมมันคือลูกออสทุย <laughs> เฮียเกลือ ผมต้องทำอะไรกับสวนเราสักอย่างเพื่อทำให้สวนเรานั้นรวยขึ้นในการลงทุนอีกยี่สิบล้านใช่แล้วครับผมก็เลยทำการถลุงผักกิกี้ของผมทั้งหมดให้มันออกไปจากสวนของเราเราจะไม่มีผักกิกี้แบบนี้อีกแล้วยังไงล่ะครับ <laughs> มันจะไม่มีอีกแล้ว ผมก็ใช้พวกของผมนั้น ทุบทุกอย่างที่มันอยู่ในนี้แบบหน้ากระดานเรียงปิดลาก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสร้างมานะฮะ เราจะสร้างให้มันดีกว่าเดิม นี่ทุบหมด ทุบหมดไม่มีเหลือ <laughs> ล้างแผงแบบเกลี้ยงหนอง นี่อ่าใส่หมดเลยครับทุกคนครับ ไม่เหลือฮะ จังหวะนี้เราจะเอาผลไม้ที่โคตรแรระดับแรเท่านั้นที่จะมาลงสวนของเรา และการลงทุนของเราในตอนนี้ก็จะเหลือเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ล้านเท่านั้น เราจะได้สวนหมื่นล้านหรือเปล่าไปดู ไอ้ เอาล้านเดียวให้รอดก่อนตอนเนี้ยบิวปกรณ์ช็อปมีสัตว์เลี้ยงสุดน่ารักมาขายแล้วนะครับทุกคน จับจองเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ เราจะเน้นแต่ของแพงเท่านั้นที่มันจะอยู่ในสวนของเรา เช่นไอเห็ดร้ายอันนี้นะครับ เพราะว่ามันแพงมากๆ ถ้ามันติดสถานะพิเศษหรือว่ามันทองทองนี่มันจะโคตรแพง แต่ตอนนี้เราต้องทำอะไรบางอย่างให้มันโล่งกว่านี้ เฮ้ย อันนี้ยังไม่โล่งอีกเลยเนี่ย <laughs> และสัตว์เลี้ยงที่สำคัญของเรานั่นก็คือ ไอ้หนอนนี่ ไม่ใช่หนอนเว้ย มันคือหอยทากปะโถ ใช่แล้วครับไอ้หอยทากนี้มันจะทำให้เราได้เมล็ดต่อการเก็บเกี่ยวแบบสุ่มมาใช่ไหม มันก็ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียว แต่ตอนนี้คงไม่มีอะไรดีเท่าแล้ว และนี่ ก็คือเห็ด เดี๋ยว เดี๋ยวอยู่อยู่ไหนวะคำหาเห็ดไม่เจอ <laughs> นี่ไงนะฮะ และนี่ก็คือเห็ดที่เราจะทำการปลูกเรียงแถวมาตรงนี้แล้วกัน เออไม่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  ข้างหน้าน่าจะดีกว่านะครับ และเราก็จะเรียงไปตรงนี้แบบเว้นช่องไฟนิดนึง นี่เว้นไว้นิดนึง แล้วก็เรียงไว้แบบนี้นะฮะ เพื่อความสวยงามของสวนเราที่มันจะสวยขึ้นแบบตะการตาที่คุณนั้น อาจจะไม่คิดฝันว่าผมจัดสวนได้สวยขนาดนี้นะฮะ แต่ <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลย เงินลงทุนเราเหลืออีกแค่ ยี่สิบสี่ ล้านเท่านั้น เพราะว่าเราได้หอยทากกับราคา ห้าสิบ ล้านมา มันคุ้มไหมเนี่ย ผมยังไม่ได้ลองขายหอยทากนี้นะครับ ว่ามันจะราคาเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ช่างมันเถอะนะฮะ เอาดีไปก่อน เออ เออ เกียงหนองครบทีม very good และหลังจากนั้น เราแค่บำรุงมันนิดหน่อย ในการที่ จะเอาสปริงเกอร์มาปักไว้ อยู่ไหนละเนี่ย และสปริงเกอร์ที่มันสำคัญมากๆ ก็คือสปริงเกอร์สิบล้าน นะฮะ เพราะว่ามันจะทำให้ลูก big มาก และก็ติดสถานะพิเศษง่ายขึ้นด้วย ว้าวไปเลย แต่ตอนนี้มันยังไม่ขายนะครับ เราต้องรอเวลาเท่านั้น โอกาสที่มันจะออกมาขายนั้นมันจะยากมากๆ โอ้โห ไม่ได้อะไรไม่รู้ อันนี้นะห้าหมื่นระดับ Legendary และนี่ก็ซื้อติดไปก่อนเพื่อเราจะจัดสวนใหม่และบัวรดน้ำโอเคมีเท่านี้จริง โอ้ยห้าหมื่นนี่จะกดแพง แอป เอ เอฟ เค สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง พี ซี และมือถือ ไม่เปลืองค่าเน็ต ไม่เปลืองค่าไฟ ไม่เปลืองความจำเครื่อง ตั้ง เอ เอฟ เค ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลย เล่นเกมอื่น และกลับมาดูฟาร์ม ก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม เอ เอฟ เค ฟินๆกันไปเลย UgPhone อย่าลืมใส่โค้ดเชิญชวนใต้ล่างคลิปเพื่อรับส่วนลดพิเศษ และหลังจากนั้นเราก็เล่นวิธีการในการตั้ง macro auto click และให้มันคลิกผลไม้ที่แพงๆไว้แบบนี้ แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาแบบนี้ตลอดทั้งวันไปเรื่อยๆ เอาจริงมันก็ต้องมีทักผลบ้างที่มันมาขายแหละนะฮะ เช่นไอ้ผลพริกมันจะมาตอนชาติไหนไม่รู้ที่เรารู้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และแล้วความสำเร็จของเราก็มาถึงครับ และนี่คือช่วงเวลาที่ผมนั้นดู auto click แล้วมันกดเข้าเห็ดพอดี เชี่ยมันทำงานได้นะเนี่ย ประสิทธิภาพสูง หลังจากที่เรา auto click ไว้เป็นวัน สิ่งที่ผมไม่คาดคิดก็ เชี่ยทำไมเงินเราเหลือล้านเดียววะเนี่ย ดูดิทุกคน เหลือล้านเดียวทุกคน ผมแทบจะอึ้งกิมกี เพราะว่าเราน่าจะซื้อไอ้พวกนี้ไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นมากๆในการย้ายถิ่นฐานของเรา เฮ้ย เงินกูหายไปไหนอย่างไว อันนี้อันเป็นแสนเลย โอ้โห ไม่โคตรเปลืองเลย อันเป็นแสนเลยครับพี่ ในจังหวะนี้เรามีเงินหนึ่งล้านในชีวิตสุดท้ายกับของที่เราได้มา เฮ้ย นี่มันต้นองุ่นนี่หว่า เอาเรื่อง เอ เอฟ เค ของเรานั้นมันได้ผลจริงๆครับ เพราะว่าเราได้ต้นองุ่นมาแบบโคตรเยอะ และที่สำคัญเราได้เห็ดมาเยอะมาก เพราะเห็ดมันน่าจะมีโอกาสออกที่เยอะมากๆ และที่เซอร์ไพรส์สุดๆนะครับ ในตอนนี้คือผมยังหาไม่เจอ มีแก้วมังกรด้วย เอาเรื่องมาก และก็มีต้นแปลกๆไหมอ่า เชี่ยผมน่าจะตั้งกฎต้นไผ่ด้วยนะ คนรวยต้นไผ่ด้วยนะผมไม่รวยเละเลยล่ะครับพี่ โอ้โห ดูเด้ทุกคน เฮ้ย ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยผมกดมาได้ตอนไหนวะเนี่ย ใช่แล้วครับ ผมสลับการตั้งมาคูนะครับว่าจะให้ไปอยู่ตรงไหน แต่นี่เห็นราคาแล้วที่คุณจะต้องอึ้ง มันราคา สิบล้าน กูรู้แล้วหายไปไหนเจ้สิบล้านเลยเหรอใช่ป่าวะเฮ้ย <laughs> ใช่ไหมเนี่ยเยอะโคตรแพง แต่ความสามารถนั้นอลังการมาก ทำให้คนนั้นต้องอึ้ง ทว่ามันจะทำให้พืชผักของคุณนั้นผลแบบโคตรใหญ่ และก็ติดสถานะพิเศษง่ายขึ้นด้วย หวานเจี๊ยบ และสิ่งที่ได้มาแบบไม่หวัง นั่นก็คือต้นแปลกๆนะครับ ที่ได้มา โอ้โห และนี่คือสิ่งที่ผมแทบกรีดเฮ้ยเราได้ต้นพริกมาต้นหนึ่ง อะไรวะเนี่ยผมกำลังตั้งอยู่ในใจว่าไอ้สัตว์ทั้งวันเลยนะเว้ยได้มาต้นเดียวเกินไปเปล่าแต่ไม่เป็นไรครับและนี่คือสิ่งที่ผมจะต้องทำผมต้องทำการจัดสวนใหม่ให้มันดูดีกว่านี้แต่ตอนนี้มันติดขัดมากๆโอ้โห ปีนไผ่ได้อย่างเดียวเพราะไผ่มันอยู่แนวหลังหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมและสิ่งที่ผมจะทำนั่นก็คือผมจะย้ายต้นด้านหน้านี้ไปอยู่ด้านหลังนี่ผมจะเอาด้านหน้านี้แบบโคตรโล่งเราจะปลูกด้านหน้าแต่ผลไม้ที่แพงแพงเท่านั้น เยี่ยมไปเลยนะฮะเฮ้ยมันปลูกล่อโจรเกินไปหรือเปล่าวะ <laughs> นี่โดนจิกได้เลยเนี่ย บอกคำเดียวว่าผลไม้ของคุณนั้นที่แพงแพงนั้นจะหายไปแบบงงๆนะฮะมันจะหายไปได้ไหมไม่รู้แต่รู้ๆเราย้ายไปก่อนมันรกมากๆโอ้โห เราไม่มีที่อ่าดูดีๆที่มันมุมดีๆไอ้พวกนี้เราต้องไปอยู่ในกอไผ่นะครับเพราะว่าเราต้องปีนไผ่เก็บเอาแม่งสูงอะจริง หลังจากที่ผมลองพิจารณาย้ายแล้วเรารู้สึกว่ามันจะอ่าสะอาดตาขึ้นไหม ผมรู้สึกว่าข้างหลังมันจะรกขึ้นหรือเปล่า <laughs> มีข้างหน้าที่มันสะอาดขึ้นนะ แต่ข้างหลังมันเออ ไม่เป็นไรนะครับอู้อู้หนาว อู้หน้าหนาวมาพอดีนะครับจะทำให้ผลไม้เราติดแช่แข็ง แบบนี้หวานแน่ๆเราจะทำการเอาพริกมาปักชำไว้ตรงนี้แล้วกัน เยี่ยมเลยแล้วก็บำรุงมันนิดหน่อยนี่แน่ <laughs> อยากได้ต้นพริกแบบเบิ่มๆมาครับน้องและต้นต่อไปที่เราจะทำการมาปักเรียงแถวนี้แต่ตอนนี้เอาต้นมะม่วงไปปักรวมกันก่อน นี่ผมจะปักไว้ในนี้และตรงนี้ เฮ้ยไม่เอามะม่วงยักษ์นะเว้ย <laughs> เอาธรรมดาก่อน งั้นมันจะพุ่งเกินไปนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าพริกนี่ไม่เกี่ยงนะพริกยักษ์ก็ได้นะ เฮ้ยเอาว่ะและต้นต่อไปนะครับที่เราจะทำการปัก ลงดินในตอนนี้นั่นก็คือนี่นะครับนี่กูจะเปิดกระเป๋าทำไม นี่เลยองุ่นนะครับท่านผู้ชมเราจะปักไว้ข้างหน้าแบบนี้มันจะได้งอกเงยขึ้นด้านบนแบบเรท่อนี่วางไว้เลย เออองุ่นเราได้มาสามต้นเลยนะครับผมแม่งโคตรตึงในการลงทุนนี่มีความเสี่ยงโปรดศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนและเราก็ทำการเยี่ยวรถใส่ ชีส โตยังไวว่าและหลังจากนั้นเราก็ต่อด้วยเห็ดที่เราจะทำการปักชำแบบเรียงหน้ากระดานแต่ว่าจริงๆเราจะเราจะปักฝั่งนู้นแต่ถ้าเราปักฝั่งนู้นเนี่ย เราจะทำการเอา บัวรดน้ำหรือว่าสปริงเกอร์ในราคาสิบล้านมาปักไม่ได้ผมก็เลยมาปักไว้ตรงนี้เพื่อเอาสปริงเกอร์มารดมันด้วยนั่นเองนะครับแบบนี้จะหวานเจี๊ยบหรือไม่จริงๆแล้วเนี่ยผมถูกวิธีหรือเปล่าเราควรจะปักสปริงเกอร์ก่อนหรือว่าเราจะปักต้นไม้ก่อน เอาจริงตุงงงเชี่ยวงมันเบิ่มๆมากนะฮะแต่สมกับราคาสิบล้านหรือเปล่านั้นมาดู ชืดเอาว่ะ <laughs> แต่ตอนนี้เรากดเพลงอื่นๆนั้นออกไปก่อนเพราะว่ามันจะมีผลงานใหม่งอกเข้ามาผลแบบเบิ่มๆคือเรือนะ อ่ะตอนนี้รอไปก่อน และหลังจากนั้นนะผลไม้ผมผมก็โตขึ้นอย่างไว เพราะว่าที่ปักอยู่มันราคาสิบล้านยังไงแหละครับ <laughs> เฮ้ยพูดถูกไม่ได้สิบล้านเปล่าวะเออไม่งั้นเงินตูจะหายไปจากไหนไว้ไวขนาดนี้และผมก็ทำการเอาฝักบัวนั้นแทงซ้ำเข้าไปอีกด้วยเฮ้ย เฮ้ยเริ่มกลายพันธุ์เชี่ยลูกโคตรใหญ่ <laughs> ดูดิ เชี่ยพริกยักษ์โอ้โหถ้าติดทองด้วยจะหวานเจี๊ยบมากๆและตอนนี้คือเต็มต้นเลยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ย สิบนาทีแล้วเมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ยนานเหลือเกิน <laughs> คุ้มค่าจัด และหลังจากนั้นผมเอาตังค์ทั้งหมดไปถลุงกับอะไรบางอย่างที่มันสำคัญมากๆเช่นไอ้กอไผ่นี่ เพราะว่าอย่างอื่นผมไม่มีแล้วและผมก็ซื้อทั้งหมด หมดแบบหมดตรูดจริงๆนะครับท่านผู้ชม และหลังจากนั้นเงินของคุณนั้นก็จะเหลือเพียงแค่เจ็ดบาท เชี่ย ตู้ใช้เงินแปดสิบล้านภายในหนึ่งวันพระเจ้าอะไรมันจะใช่ขนาดนั้นเนี่ย <laughs> เกชอบมีบริการรับฟาร์มแบบอนิเมะแวนการ์ดด้วยนะครับผมตลอด 24 ชั่วโมงทักมาได้ถ้าผมยังไม่หลับนะฮะ <laughs> มีทั้ง quest ซองยูโวและ quest ต่างๆใหม่สด